ในวาระแห่งความชื่นชมยินดี โอกาสที่บ้านเณรใหญ่แสงธรรม ฉลองครบรอบ ห้าสิบ ปี พระศาสนจักรในประเทศไทยมีความภูมิใจเป็นอย่างยิ่ง สำหรับสถาบันสำคัญ แต่เดิม การอบรมพระสงฆ์ เราต้องส่งเณร ไปเรียนที่บ้านเณรใหญ่ ต่างประเทศ แต่ ห้าสิบ ปีให้หลังหลังจากสังคายนาวาติกันครั้งที่สองได้ ให้พระศาสนจักรท้องถิ่นแต่ละที่ เปิดบ้านเณรสำหรับใช้การอบรมในบริบทของตัวเอง ทางสภาพระสังฆราชในสมัยนั้น จึงได้ดำริ สร้างบ้านเณรใหญ่แสงธรรม หรือใช้ชื่อภาษาลาตินว่าลุกซ์มุนดี ซึ่งแปลว่าแสงสว่างของโลกที่สามพราน ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสอง พ่อเองในฐานะที่เป็นส่วนหนึ่งของ บ้านเณรใหญ่แสงธรรม ได้เข้ารับการศึกษา เป็นสามเณรใหญ่ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า ซึ่งเป็นรุ่นที่แปด ของ บ้านเณรใหญ่แสงธรรม มีความยินดี มีความสุข ที่เราได้รับการศึกษา ในประเทศไทย จึงอยู่อาจจะเป็นไปได้ที่ หลายๆคนมีความคาดหวังที่จะไปเรียนต่อต่างประเทศ แต่ว่าการได้อยู่ในประเทศไทยการได้ศึกษาได้เรียนรู้ในบรรยากาศของประเทศไทย แม้ ความรู้อาจจะไม่กว้างขวางแม้ประสบการณ์อาจจะไม่กว้างขวาง แต่ว่า ความเป็นไทย วัฒนธรรม ยังคงอยู่ และเติบโตขึ้นซึ่งทำให้การอภิบาลพระศาสนจักร ต่อๆมานั้น บังเกิดผล น่าชื่นชม ในฐานะที่เป็น เณรใหญ่ เจ็ดปี ก็มีความสุขกับการได้ดำเนินชีวิตการฝึกฝนอบรมตัว แล้วก็ขอบคุณต่อคณะผู้ใหญ่ผู้ให้การอบรมและอาจารย์ที่ให้การศึกษาที่ดีสำหรับพื้นฐานในการเป็น พระสงฆ์เป็นผู้อภิบาล และเป็นพระสังฆราชในวันนี้ และได้มีโอกาสในช่วงหนึ่งห้าปีที่ได้เป็นผู้ให้การอบรม ก็มีความสุขและเห็นบรรดาเณรในสมัยนั้นบัดนี้เป็นพระสงฆ์จำนวนมากและเป็นฆราวาสก็จำนวนมากแต่ว่าเป็นผู้ที่มีคุณภาพและทำงานให้กับพระศาสนจักรและสังคมอย่างมากมายซึ่งกำลังเป็นกำลังสำคัญให้กับพระศาสนจักรและสังคมอยู่ในปัจจุบัน เมื่อในวาระที่เฉลิมฉลองครบรอบ ห้าสิบ ปี บ้านเณรใหญ่แสงธรรม พ่อก็ขอปรารณาตัวที่จะช่วยเหลือ แนะนำหรือว่ามีอะไรที่ให้ช่วยได้ก็ยินดีพร้อมและขอให้สถาบันนี้จะได้เปี่ยมด้วยคุณภาพและเป็นสถาบันที่สร้างบุคลากรสงฆ์บุคลากรฆราวาสที่ดีและปัจจุบันนี้ยังมีครูคำสอน ยังเป็นที่อบรมนักบวชทั้งชายทั้งหญิง ก็ขอให้ได้ ทำหน้าที่บรรลุวัตถุประสงค์ และดำเนินตามแนวทางของพระศาสนจักรทั้งของสากลและของประเทศไทย อย่างดีอย่างมีประสิทธิภาพตลอดตลอดไป ขออำนวยอวยพร